กราบสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Fortune Ox นะครับ มาเดี๋ยวเรามาต่อด้วยเกมนี้กันเลยนะครับ รอบนี้ก็มาเจอกันในช่วงดึกนะครับ มาลองดูซิว่าเล่นช่วงเวลานี้จะรุ่งหรือว่าจะร่วงนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลุยกับเกมกันเลยดีกว่านะครับ มาครับทุกคนรอบนี้ก็มีเข้ามาที่ 10,000 กว่าบาทนะครับ ขอจัดทุนหนักหน่อยแล้วกันเนาะ มาเดี๋ยว bet แรกนี้ผมจะไปเดินไปที่ bet 50นะครับ แต่ว่ารอบนี้ผมจะลองใส่ bet auto ละ 30 รอบเลยกันเนาะ ดูซิว่า bet ไหนมันจะแตกดีนะครับ ช่วงนี้อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ถ้าชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ขอกำลังใจคนละ1คอมเมนต์ก็ยังดีนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยกับเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับ รู้สึกว่าเกมอัวช่วงนี้ก็โดดยากพอสมควรนะครับ มาครับ รอบนี้ก็บอกมา 1,000 กว่าบาทนะครับ ลุยกันต่อเลยนะครับ มาโยนหน่อยเพื่อน โอเค จัดไปครับผม มาครับทุกคน จัด bet 100ต่อเลยนะครับ auto 30 หมุนนะครับ ลุยเลยครับผม ดูซิว่า bet 100อ้าวอ้าว เฮ้ย มา bet 100นะฮะทุกคน จะไปโดนตัวไหนนะครับ คูณ 10ต้องมาแล้ววะ รอบนี้ไม่จำเป็นต้องโดนตัวแพงก็ได้นะครับ ขอให้ได้คูณ 10ก็โอเคแล้วนะฮะ ได้เปล่า โอ้ย ตัวแพงว่ะ อ้าวโห เสียดายมากทุกคน โอเค ก็ถือว่ายังได้อยู่นะ บวกมา 5,000 กว่าบาทนะครับ เนี่ย ถ้า2ช่องเป็นถ้วยทองนะทุกคน จบเลยครับผม บันเทิงแน่นอนนะฮะ โอ้โห ดูทรงแล้วโยนรอบเดียวก็น่าจะจบเลยนะ เอาหน่อยเพื่อน สักครั้งก็ยังดี <laughs> ไป โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ได้กำไรมา 3,000 กว่าบาทนะครับ ไป เดี๋ยวผมขอลอง bet สัก 200 แล้วกัน bet 500 ไว้ก่อนเนาะ น่าจะห้าวไปนะครับ ไป auto 30 หมุนนะฮะทุกคน ดูซิว่า bet 200 จะลงเบ้า มาอะไรมาเพื่อน ต้องแตกแล้วปะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ ถ้ามา bet 200นี่ผมว่าบันเทิงแน่นะครับ โอ้โห ตอนนี้กำไรผมเหลือประมาณ 400 กว่าบาทนะ เอาหน่อยพี่ชายมา ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ โอเคสวย เรียบร้อย เต็มแผงครับทุกคนบวกมา 20,000 กว่าบาทนะครับ มันต้องแบบนี้นะฮะทุกคน โอ้โห ทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับ เอา นึกว่าจะโยนอีกรอบนะครับ มาจัดหน่อยพี่ชาย โอเคครับทุกคนตอนนี้รวมทั้งทุนกับกำไรก็ขึ้นมา 26,000 แล้วนะครับ เอาเข้ามา10,000 กว่าบาทเนาะกำไรก็โอ้โห เท่านึงของทุนเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปต่อยสักหน่อยแล้วกันดูซิว่าจะบวกเพิ่มเบ้า โอเคครับผม รอบนี้ก็บวกมา 6,000 กว่าบาทนะครับ โอ้โหตอนนี้ก็แตก 30,000 แล้วนะฮะทุกคนกำไร 20,000 นะ โอเคผมว่าพอแค่นี้แล้วกันเนาะไม่อยากจะโลภเท่าไหร่นะฮะทุกคนไปต่อก็ ไม่รู้ว่ามันจะแตกดีแบบนี้หรือเปล่านะครับช่วงนี้ก็ขอซอฟทุนกับกำไรไว้ก่อนดีกว่านะครับสำหรับใครที่ชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ